เดอะ ค็อป ว่าไงครับ แฟร้งค์เฟิร์ตสนดึง 'เอ็นโด กลับมาค้าแข้งลีกบุนเดสอีกรอบครับ สำนักข่าวบิลนะครับสื่อของเยอรมันเองรายงานข่าวมาว่าไอทรัคแฟร้งค์เฟิร์ตนะครับกำลังให้ความสนใจในตัวของวาตารุ 'เอ็นโด มิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นที่ดูจะไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามในฤดูกาลนี้กับทางลิเวอร์พูลหลังการก้าวขึ้นมาของไรอันกาเวนแบกมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสอง ปีชาวเนเธอร์แลนด์ที่ยึดตำแหน่งตัวจริงในฤดูกาลนี้ด้วยการลงสนามไปกว่า สี่สิบเอ็ด นัดจากทุกรายการนะครับและจากการที่ทีมหงแดงไม่มีโปรแกรมลงเล่นเกมบอลถ้วยอีกแล้วในฤดูกาลนี้นั่นจึงทำให้โอกาสในการลงสนามของนักเตะรายนี้ยิ่งลดน้อยลงไปอีกนะครับและตามรายงานของสื่อเยอรมันเองยังระบุเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับว่าแข้งแดนซามูไรเนี่ยกำลังพิจารณาการย้ายกลับมาเล่นยังลีกบุนเดสลีกาอีกครั้งนะครับหลังจากที่เคยค้าแข้งอยู่กับสตุ๊ตการ์ดมาแล้วหนึ่งรอบในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับขณะเดียวกันครับทางทีมอินซีแดงดำก็กำลังมองหาผู้นำในแดนกลางนะครับที่จะมาร่วมงานกับสองมิดฟิลด์ของพวกเขาก็คือออสการ์ฮอยลุนกับทางฮูโก้ลาซันนะครับหลังจากที่พวกเขาเองก็พลาดในส่วนของการเซ็นสัญญากับทางปาสกาลกรอสในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแถมยังเสียตัวของโอมามามุชไปให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ และเพื่อนๆเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับถึงกองกลางชาวเอเชียรายนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ